สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะก็พามาสอบปิ่งสอบย่างอยู่น้ำโขกน้ำปลาเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีครับ
ไปไปไปเผาเผา
ปฏิบัติการตามล่าเห็ดปวกครับ
มาสาย <laughs> มาเบิ่งมื้อนี้สิหมานบ่พามพามเห็ดปวกบ่ท่านพ่อเห็ดไข่เห็ดสันเด้อค่ะเด้อพี่น้องไอวิทลีลาบ่ต้องพอเจนี่เอง หอมหอมหอม
พออีกแล้วครับพี่น้อง
อันนี้เห็ดข้าวแป้งข่อยเก็บเอาเลยอันนี้เห็ดไข่
ฮะ
นี่เห็ดข้าวแป้ง
ใส่เห็ดไข่
นี่นะ
โอ้ย นี่ครับพี่น้อง เขียวองงงเลย
เห็ดไข่กำลังออก
เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่
เห็ดไข่กำลังออก
รุ่นกันครับว่าสิพ้อบ่เห็ดปวก ตามล่ามาหลายมือละ ตามล่าอีหลี
น้ำหา โอ้
เห็ดดินครับพี่น้อง
ผ่าโกโย เผาหลาย
นี่ครับพ้ออีกแล้วพี่น้อง
เห็ดไข่เห็ดไข่
พ้อเห็ดไข่แท้นู้นี่คือเขียวครับแต่ว่า
พอบอกพี่พวนหรือเปล่าเนี่ย เอาใส่กระตา โดด ไปคิดแก่เมื่อย พอตำๆก็เอาเลยแหละ โอ้ยงามๆบักพี่พวนอุ้ย
หน่วยบักใหญ่เลย เฮ้ย
ตามหาเห็ดปวก บ่ท่านออกหรอกค่ะพี่น้องเพราะว่า มันบ่ท่านหอดมือดับ เห็ดปวกสิออกมือดับเขาว่า แต่หอดมือวันถี่ของมันแล้ว จวบมือแล้ว ที่มาเอาแต่ยังบ่ท่านหอดมือดับ เห็ดปวกก็เลยบ่ท่านออกเห็ดปวกน้ำแกง เห็ดปวกค่ะพี่น้องเดี๋ยวทำการจิ้มมีจักดอกเนาะนี่เนาะ โอ้ ขาด นี่อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ตัดกันมา ว่าคืออยากมาแท้ พอเนี่ยอูนั่น เอาเสียมานำเด้อเฮ้ย เพิ่น นี่ งามๆเลย เห็ดข้าวแป้งไข่เห็ดข้าวแป้ง ตุ้มนั่นล่ะ เห็ดขาวดิน งามๆ โอ้ยแดด
เอา
เห็ดดิน
เป็นแต่พ่อบ่น้อแนวที่เฮาตามหานี่มื้อนี้
โอ้ยบอกว่ามันบ่ทันหอดมือยังวะ
นั่นไข่หนึ่ง
เห็นแล้ว
ครับพี่น้องอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
เดี๋ยวก็เต็มตา
เก็บถ่าเห็ดปวก ครับ เก็บเห็ดดินเห็ดเขาเห็ดเขาแป้งไปพางๆก่อนพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ครับ ไปพี่น้องเขาเอื้อนแล้วครับไปมึง ว่ามันพอเห็ดปวกเอ้า พี่น้องไปครับหลายดอกอยู่ นี่ครับ ไปพี่อีกดอกหนึ่ง ปูนพี่น้อง เก็บเก็บเก็บเร็ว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  ไปครับอีก 3-4 ดอกอยู่ข้างหลังคุณพี่น้องเอาได้บ่ ได้อยู่พี่น้อง นี่ครับ นี่ขาวจานผ่านอยู่พี่น้องพุ่นอีก2 ดอกเอ้ยหลายครับ โอ้ยคือเกิดเป็นหมู่เป็นเบื้องไงแต่ว่า
ดีแล้ว
ใครหน่อยใครใหญ่เอาเบิดพี่น้องมันหายาก ครับพี่น้อง ไปครับ ไปพุ่นเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่พุ่น ขุดขึ้นมา
ขุดดอกเขาว่า เสื้อเห็ดมันสิเขื่อน เขาว่าดอกว่าเดี๋ยวเราค้นหาเห็ดมันก็อยู่จังซี่
บ่ได้ว่าขุดว่ามันผุดขึ้นมา
ตี
ผอพึ่งว่าแม่นขอไข่
ตี
หูเน่า
<laughs> ตกกี่ของไรแม่นบ่เนี่ย
เฮ้ย นั่นแหมเฮ็ดอีกดอกหนึ่งแหม
หัว
เนาะ
ตา
อ้างก็ย่างไก่เห็ดพี่น้องเอ้ย
เขาเห็นแต่ดอกนี่
นั่นพี่น้อง เอา มีแต่เห็ดดินเนาะ ขาวจานพันมองเห็นง่ายพี่น้อง
โอ้ดอกนี้
หัวเห็ดไข่ตัวนั้น
โอ้ยเห็ดขาวดินนี่แหละ
ที่
ดอกมันเถาเว้ย
สีงามเนาะขาวจานพันอยู่ นี่ครับ สวยๆ คือยางนักเลงแต่ว่า
คิดไผเดี๋ยวนี้
เพิบ สวยๆ เอ้า
หยังอะ
ว่าแล้วว่า
ใครสิไปเห็น
แม่นอิหยัง เอาอยู่ติ
เป็นหยัง เอา เป็นบ้าติมาหาเห็ดสิบ่เอาเห็ด โอ้ย เอาไปทั่ว จบ
เห็นบ่เห็ด
เห็นแล้ว ขาวเจือดถือนี่ใครสิบ่เห็น
ว่ามันสิบ่มีคนไหม
ลูกติ่มอยู่ แล้วหมาแตนตินี่
เปล่าเอา หายากอยู่เด้อเห็ดพี่น้อง อุ้ย ดอกงามครับ โอ้ ดังปุดเลย ดอกคุณงามพี่น้อง
ขา
ว่ามันเห็ดไข่ ว้าย
สองดอกมันน่ะนี่
ติ
เออ ดี
หน้างัวพี่น้อง ใส่เห็ด
โอ้ย นี่ ลูกมันสามก้อน สองก้อน
ปกไว้ บ่เอา พอแล้วพี่น้อง จนกว่าสิพอผมนับได้วางกิโลครึ่ง
ย่าง
ย่างครับ จังพอดอกนี่ โอ้ย พอ โอ้ย ดอกเดียวทำแม่
นี่ เห็ดปวกอีกดอกหนึ่ง โอ้ หายากคักเด้อค่ะพี่น้อง เออ อยู่โคก โคก อยู่ทั่วโคกทั่วป่า ให้มาเก็บเห็ด โอ้
ไปได้เห็ดปวกปานใด
เห็ดปวกปลาโลนี่ว่า โอ้ย สี่ดอก สี่ดอกหนึ่ง
ใส่อี เห็ดปวกงามแฮงเนาะ
น่าสิพอหลายๆ เนาะ
นี่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง
นี่ดอกหนึ่ง
นั่นดอกหนึ่ง ต้นหนา โอ้ย เหยียบแม่
เหยียบจะไดนี่นะเห็ด
เหยียบเต็มๆ เลย
ใช้เยอะ
มุนอุ้ยปุ้ยปานเตเห็ด
โอ้ย อีหลีตัวน่ะ เจ้าของอะไรเหยียบ
โอ้ย นี่ครับ เรียงกันมาเลย นี่
นี่ดอกนี้เอาเบิดเลย
นี่
ขาหล่อน
นี่อีกดอกหนึ่ง
โอ้ย นี่จึงเดียวเห็น
แดดนี่ฮ้อนเนาะ
ไฟดอกงามเนาะ ดอกเดียว นี่เจอดอก
สองดอก สามดอกหน่อยๆ
เนาะ
ข่อยคือบ่เห็นคือเจ้า
มันหลีมันเลยนี่
น่ะ
เออ ก็แม่กระมุน
เห็ดหวานเนาะ มันอันนี้
เออ ท่วมมานี่แล้ว
อยู่บ้านใดสั่นน่ะ
อยู่หัวหน้า
นี่ครับดอกหนึ่งพี่น้อง
ดอกตุ้มๆมันหลีอยู่นั่นมันน่ะ
พี่ครับสองดอกคู่กัน ปุ่นครับ อันนี้มีจักดอกบุ ดอกหนึ่ง พี่ครับพี่น้อง โอเซ
เถินทำทาสี่ หืม เสียมสับประสิทธิ์
บ่ย่านดอก
มาข้อหอยเลย
จักดอกเอา
เสริญสิมา
มันจะมันเสียฟ้ามันเคลียร์วะ
เยอะเลยเนาะ เออ
โอ้ นานๆที่ได้เคลียร์เนาะ บ่ได้เคลียร์โดนเติบแล้วเด้พี่น้อง ตั้งแต่เฮาหาเห็ดนี่ยังว่าเคลียร์นี่นะ
เห็ดผึ้งหวาน
โอ้ เนาะ อยู่หนองแวง
อยู่หนองแวง
โอ้ เกือบ 2 เดือนแล้วเด้บ่ได้เคลียร์ กลับมามื้อนี้ได้เคลียร์ <laughs> พี่น้องเอ้ย
เคลียร์เห็ดข้าวเปียก เคลียร์ไข่เห็ดข้าวเปียก
นี่ครับพี่น้อง
เอาเห็ดโพนเนี่ย
ใส่
นั่นน่ะ นั่น
ใส่
นั่นเด้เห็ดนั่น
โอ้ย เห็ดเบื่อ
จะสลัด โอ้ย อยู่น้ำโพน
เหลือ
ได้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง คันหายไปจุดปุดอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ แล้วก็สินำหาเห็ดอีกก่อน แต่ว่าเพื่อมันเมื่อยละหาไปเฮือนเลยนะ ให้เบิ่งว่าได้เห็ดส่ำนี้ พอแกงอยู่ค่ะ แต่ละมื้อเดินทางอ้อมจังหวัด อ้อมประเทศ ประเทศสุรินทร์ ตั้งแต่โนนนารายณ์ฮอดท่าตูมแป๊ด ตีโค้งมาฮอดรัตนะฮอดท่าตูม อุ้ย ใจสู้หรือเปล่า พายกล้อ